สวัสดีค่ะ วันนี้บุ๋มจะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดน่าน เดินทางมาถึงจังหวัดน่านก็ค่ำแล้วค่ะ ก็เข้าที่พักนอนพักผ่อนค่ะ เพราะเหนื่อยจากการขับรถมานะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ จุดแรกเลยที่ไปรอไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่วัดพระธาตุเขาน้อย วัดนี้อยู่บนภูเขาไม่สูงมาก บุ๋มไปรอตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ได้เห็นวิวเมืองน่านทั้งเมืองเลยค่ะ ทะเลหมอกจางๆ ลอยมากับอากาศเย็นๆ และภาพพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงาม ประทับใจมากเลยค่ะ วัดนี้แนะนำเลยนะคะ อยู่ในตัวเมืองไม่ไกลมากนะคะ ขึ้นไปจะมีคนขึ้นไปเหมือนบุ๋มขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปรอชมพระอาทิตย์เหมือนกัน พระอาทิตย์ขึ้นฟ้าเริ่มสว่าง บุ๋มก็เดินเข้าไปไหว้พระที่อุโบสถของวัดพระธาตุเขาน้อยค่ะ บริเวณรอบๆเงียบสงบดีมากเลย วัดในจังหวัดน่านเยอะมากเลยค่ะ ทริปนี้ทั้งทริปมอบให้วัดทั้งหมดเลยค่ะ นอกจากมุมกางเต็นท์กับวิวธรรมชาติแล้วนะคะ อันนี้เป็นภาพพระธาตุเขาน้อยค่ะ แล้วเราก็มาต่อที่ร้านอาหารพื้นเมือง หาอะไรลงท้องสักหน่อยค่ะ ก่อนออกจะออกเดินทางต่อ พออิ่มแล้วสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย ก็วัดบริเวณที่แถววัดภูมินทร์ที่ทุกคนต้องมาเช็คอินนะคะ วัดนี้บุ๋มมาจอดรถค่ะ แล้วก็เดินไปรอบๆนะคะ วัดติดๆกันเยอะมากเลยค่ะ ใครที่อยากจะไหว้พระเก้าวัดแนะนำจังหวัดน่านเลยนะคะ วัดในบริเวณตัวเมืองเยอะมาก และนี่คือซุ้มอุโมงค์ลีลาวดีค่ะ ที่ทุกคนต้องมาเช็คอินอีกเช่นกัน หลังจากออกจากตัวเมือง เราก็ไปกางเต็นท์ที่ดอยเสมอดาวค่ะ อุทยานแห่งนี้เงียบสงบบริการดีค่ะ ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน มีจุดให้ทำอาหาร วิวก็สวยมากเลยค่ะ ฝั่งนี้เป็นวิวพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ภาพนี้และในตอนเช้าเราก็ขึ้นไปรอเหมือนกันค่ะ รอชมพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกันนะคะ อีกฝั่งด้านหนึ่ง และก็ที่ขาดไม่ได้เลย วัดที่นี่มีแต่วัดสวยๆนะคะ สวยงามทุกวัดเลยค่ะ ระหว่างทางที่เดินทางแต่ละที่บุ๋มแวะวัดตลอดทางเลยค่ะ วัดต่อมาที่จะต้องขาดไม่ได้ถ้ามาจังหวัดน่านนะคะ ก็คือวัดหนองบัวค่ะ วัดหนองบัวเป็นวัดที่มีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม และอีกสิ่งหนึ่งที่คนในวัดกระซิบบอกกับบุ๋มว่าต้องเดินไปดู เพราะมีไม้ที่มีลักษณะคล้ายพญานาคอยู่ข้างโบสถ์ ซึ่งบุ๋มก็เดินไปดูมีความคล้ายจริงๆค่ะ ทุกคนไม่เชื่อลองดูในภาพนะคะ ในภาพที่จะเห็นก็อาจจะ มองเป็นหลายมุมมองแตกต่างกันออกไป ถ้าคนที่มีความเชื่อก็คงจะเชื่อว่ามีลักษณะคล้ายจริงๆค่ะ ในบริเวณวัดก็จะมีบ้านของคนน่านเป็นตัวอย่างให้ดูให้ชมนะคะ นี่ไงคะภาพพญานาคที่บุ๋มบอก และมีโรงเรียนเล็กๆที่อยู่ในบริเวณวัดด้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเปิดให้มีการเรียนการสอนจริงๆหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆวัดที่นี่เงียบสงบร่มรื่น ในวันหยุดจะมีการแสดงดนตรีพื้นเมืองด้วยนะคะ ที่เป็นพื้นเมืองจริงๆ ออกจากวัดหนองบัวก็ไปที่ร้านกาแฟไทยลื้อ นั่ง ชมบรรยากาศจิบกาแฟ ระหว่างทางและรับประทานอาหารกลางวันด้วยค่ะ บริเวณร้านกาแฟจะมีสวนดอกไม้ มีผ้า มีโคมนะคะ ให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยวิวสวยๆด้วยค่ะ คนเข้ามาแวะที่นี่เยอะค่ะ มาอุดหนุนบริเวณที่ขายจำหน่ายสินค้าเป็นเสื้อผ้าพื้นเมืองด้วยค่ะ และเราก็มาต่อที่วัดเหมือนเดิมค่ะ ทริปนี้มอบให้วัดจริงๆค่ะ อย่างที่บุ๋มบอกตอนแรกนะคะ เพราะว่าวัดที่นี่สวยงาม เป็นวัดที่เก่าแก่ และต้องมามีหลายๆวัดที่ทุกคนไม่เคยมาเช็คอิน และบุ๋มได้มาในครั้งนี้ก็มีค่ะ วัดและพระพุทธรูปที่มีปางต่างๆ มีความสวยงามและมีลักษณะที่แปลกตาแตกต่างกันออกไปค่ะ ตามแต่ละวัดนะคะ วัดนี้บุ๋มคิดว่ารอบนี้ที่มาทริปนี้น่าจะประมาณสิบวัดขึ้นค่ะ จนเยอะจนไม่ได้นับค่ะ แล้วก็มานอนที่อุทยาน แห่งชาติภูคา ภูแลนคาหรือภูคาเนี่ยค่ะจำชื่อไม่ได้นะคะ ก็จะมาชมดอกพญาเสือโคร่ง แล้วก็ใบเมเปิลค่ะ ใบเมเปิลเนี่ยเราจะเห็นอยู่ที่หลังอุทยานที่พักสำนักงานของจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะคะ เผอิญเดินอ้อมไปด้านหลังก็จะเจอต้นเมเปิลอยู่ค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ไปถ่าย ดอกพญาเสือโคร่งบานทั้ง อุทยานเลยค่ะ รอบๆบริเวณระหว่างเดินทาง ก็มีต้นดอกพญาเสือโคร่งกับต้นต้นไม้ร่มรื่นตลอดเส้นทางค่ะ หลังจากที่เราเดินทาง ตลอดเส้นทางนี้นะคะ วันนี้บุ๋มกางเต็นท์ที่อุทยานนะคะ แล้วตอนที่มาชมจุดชมวิวที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าก็มาเจอลานกางเต็นท์อีกหนึ่งที่ค่ะ หลังจากนั้นเราออกเดินทางต่อค่ะ ไปที่สปันนะคะ บรรยากาศที่สปันดีมากเลยค่ะ และเข้าไปพักที่เปียงซ้อที่โฮมสเตย์ที่เปียงซ้อนะคะ ทางค่อนข้างขึ้นมายากเหมือนกันค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีรถขับเคลื่อนสี่ล้อก็อาจจะขึ้นมาไม่ได้ ต้องจอดบริเวณโรงเรียนจำชื่อไม่ได้นะคะว่าโรงเรียนอะไร แต่ถ้าใครอยากมาที่พักเขามีบริการรถรับส่งนะคะ ไม่ไกลมากค่ะจากที่จากโรงเรียนไปที่พักนะคะ และจุดสุดท้ายที่เรามาในวันนี้ก็คือชายแดนจังหวัดระหว่างจังหวัดน่านมาที่พะเยานะคะ เป็น เมจิกเมาน์เทนคาเฟ่นะคะ ก็มาชมวิวแต่เราไม่ได้พักที่นี่นะคะ แค่แวะมาดื่มกาแฟเท่านั้นเองค่ะ และเอาวิวสวยๆมาฝาก โอกาสหน้าเราจะแวะมาพักที่นี่ให้ได้ค่ะ เพราะจะเก็บบรรยากาศทะเลหมอก ให้เพื่อนๆชมให้ได้ค่ะบริเวณนี้ รอบนี้เวลาน้อยนะคะ ก็เลยไม่ได้พักที่เมจิกเมาน์เทนค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าเรามีโอกาสเราจะไปที่ภูลังกาใหม่อีกรอบนะคะ และภาพนี้เป็นโค้งพับผ้าและโค้งหมายเลขสามค่ะ จุดฮอตฮิตที่ทุกคนไปเที่ยวน่านจะต้องแวะไปนะคะ สำหรับวันนี้ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ